ดกมากนะครับกิ่งนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะดูนะครับหลังจากที่ห่อถุงไปปกติต้องประมาณหนึ่งเดือนมันถึงจะแก่แต่ว่าวันนี้ผมจะลองมาแกะดูก่อนนะครับเพราะว่าบางห่อเนี่ยมันอาจจะแก่ก่อนเพราะว่าบางลูกมันอาจจะแก่ก่อนอายุหนึ่งเดือนก็มี เห็นไหมครับเห็นไหมครับลักษณะแบบนี้ก็คือ ยังไม่แก่เห็นไหมครับนี่คือชมพู่ไม่แก่ไม่แก่ดูจากอะไรเห็นไหมครับ สีนะครับ ออกขาวๆชมพูหวานๆอ่อนๆนะครับชมพู่ที่แก่นะครับมันจะต้องเป็นสีเขียวเข้มชมพูเข้มๆแดงๆนะครับแล้วก็จะมีเส้นเอ็นขึ้นตามลูกนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะ แน่นอนนะครับสำหรับใครที่รอชิมรอกินอยู่ อดใจรอไว้อีกประมาณสักอาทิตย์นะครับได้เก็บแน่นอนเดี๋ยวผมจะพามาดูต้นนะครับว่าชมพู่สายพันธุ์เพชรสายรุ้งเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดไม่แต่งเพื่อนๆพี่ดูเห็นไหมครับ คือต้นเขาเนี่ยจะสูงนะครับจะใหญ่ อันนี้คือเหตุผลที่เราต้องตัดให้ต้นของเขาออกข้างๆแบบนี้นะครับเพื่อเวลาเราทำผลเก็บผลมันก็จะได้ง่ายสะดวกนะครับเพื่อนๆพี่เนาะนี่ นี่ก็ยังนะครับมาดูต้นนี้นะครับเพื่อนๆพี่ดูเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าใครมีต้นสักต้นนะครับติดไว้ที่บ้านต้องบอกว่าต้นเดียวนะครับกินได้ทั้งหมู่บ้านเพื่อนพี่ดูคือมันใหญ่จริงๆนะครับถ้าเราไม่ตัด แต่งกิ่งเขาเนี่ยต้นเขามันจะสูงมากนะครับเพื่อนๆพี่เนาะอ่ะเพื่อนๆพี่ดูนี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นต้นชมพู่แม่ยายนะไม่ใช่ของผมเดี๋ยวขอแกะดูอีกสักถุงแล้วกัน หลังจากที่เราแกะแล้วเราเราจะต้องมาห่อใหม่นะครับ ต้องให้แม่ยายมาห่อใหม่ เหมือนลูกมันใหญ่ ยังโอ้นี่ใกล้อันนี้ใกล้กว่าเมื่อกี้เห็นไหมครับ อันนี้อันสีจะเริ่มเขียวเข้มแล้วก็จะเริ่มเห็นเอ็นขึ้นมาเห็นไหมครับ ปกติเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นถุงกระดาษใช่ไหมครับที่ผมเคยถ่ายคลิปถ่ายรูปลงให้ดูนะครับแต่ ทำไมถึงเอา ถุงแบบนี้มาห่อเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนถุงแบบนี้มันจะทนฝนได้มากกว่าใครที่รอกินรอชิมนะครับรออีกสักอาทิตย์นะครับได้เก็บแน่นอนนะครับเพื่อนๆพี่ดู ต้นมันใหญ่มากแล้วก็ดกมากนะครับอ่ะ อันนี้คือลูกที่เราไม่ได้ห่อเพื่อนๆพี่ดูเนี่ยถ้าไม่ห่อได้ไหมไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมร่วงหมดเลยเน่าหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยคือลูกที่เราไม่ได้ห่อ เนี่ยมันก็จะร่วงเน่าหมดเลยนะครับเพื่อนๆพี่สำหรับกิ่งพันธุ์นะครับตอนนี้กำลังเพาะกิ่งพันธุ์จะมาจากการตอนกิ่งนะครับหลังจากที่เราตัดกิ่งออกเราก็จะเอาไปเพาะในถุงดำคือตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนแพ็คถุงดำรอให้รากนะครับเดินสักหน่อยก่อนเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆพี่หลายคนเนาะที่จองเข้ามาที่อยากได้เอาไปปลูกตามสวนตามไร่นะครับโอเคครับ